ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 13 เทศกาลธรรมดา พวกเราก็มีอาหารฝ่ายจิตหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา อย่างที่พระองค์เคยพูดเสมอว่า มนุษย์เรานั้นจะเลี้ยงตนเองด้วยอาหารแต่อย่างเดียวนั้นไม่พอ จะต้องบำรุงจิตใจของตนเองให้จิตใจนั้นบริสุทธิ์ต่อหน้าพระเจ้าด้วย วันนี้บทอ่านที่สองโดยนักบุญ เปาโลถึงชาวโรมนั้นท่านได้เน้นถึงศีลล้างบาปของเรา พี่น้องที่ได้รับศีลล้างบาปแล้ว ก็ได้รับศีลล้างบาปเข้าร่วมกับการสิ้นพระชน ของพระเยซูเจ้าด้วย เราถูกฝังไว้ในความตายพร้อมกับพระองค์ อาศัยศีลล้างบาป เพื่อว่าพระคริสต์เจ้าจะได้กลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตายเดชะพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาฉันใด เราก็จะได้กลับคืนขึ้นมาฉันนั้นด้วย นี่คือรางวัล ที่นักบุญเปาโลบอกให้เราเห็นชัดๆเลยว่า แม้ เราจะต้องลำบาก เราจะต้องถือกฎเกณฑ์ต่างๆในเมื่อคนอื่นไม่ถือ แต่การถือของเรานั้น มันอยู่ที่ ความเป็นหนึ่งเดียว กับพระเยซูเจ้า ผู้ซึ่งได้ตายและกลับเป็นขึ้นมาเพื่อพวกเรา ส่วนในพระวรสารในวันนี้พี่น้องที่รัก พระเยซูเจ้าบอก ราคาค่างวดของการเป็นศิษย์ของพระองค์นั้น มันก็มี มากเหมือนกัน ถ้าเรายอมรับ พระองค์เราปฏิบัติตาม คำสอนของพระองค์ เรา ก็จะได้รับรางวัลในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน ส่วนคนที่เป็นศิษย์ของพระคริสต์เจ้าโดยไม่ลงทุนลงแรงเลยนั้น เขาอาจจะมีความสุขในโลกนี้ แต่เขาจะไม่ได้รับรางวัลในโลกหน้า เราคริสตชนจึงต้องเลือกปฏิบัติ ทุกวัน หรือ เลือกเป็นศิษย์ของพระคริสต์เจ้า หรือ ไม่ต้องการเป็นศิษย์ของพระองค์ และดังที่พูดเมื่อกี้นี้ คือราคาค่างวดนั้นแพงมากในการเป็นศิษย์ของพระคริสต์เจ้า ดูง่ายๆก็คือการที่เราคริสตชนเนี่ย จะต้องเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า เราไปวัดทุกวันอาทิตย์เพื่อจะได้พบกับพระคริสต์เจ้าพบกับพระบิดาและพบกับพระจิต นั่นก็คือการที่เรา จะต้องเลือก ทำหรือไม่ทำ วันนี้พระเยซูเจ้ายังพูดอีกหลายประโยคว่าการเป็นศิษย์ของพระองค์นั้น มันราคาแพงก็คือ หนึ่ง เขาต้องรักพระองค์มากกว่ามนุษย์ทุกคน รวมทั้งบิดามารดาและลูกๆด้วย ความรักที่เรามีต่อพระเจ้านั้นสูงสุด เราจะมาเปรียบเทียบ กับการที่ เรารักคนอื่นนั้น ไม่ได้ แม้แต่บิดามารดา แม้แต่ลูกๆของเรา ในเมื่อเขาทำผิด เราก็คงจะไม่ตามเขาไป เพราะว่า เราต้องการที่จะรัก พระเยซูเจ้า มากกว่าทุกคน เคยมี เรื่องของคริสตชนคนหนึ่ง ที่มีลูกเข้าบรรเนน แล้วก็เขาก็ไปดี แต่วันหนึ่งเนื่องจากบิดา ต้องการให้ลูกเนี่ยเป็นผู้สืบ สกุล ในเรื่องการ ทำมาหากิน ก็เลย บังคับให้ลูกออกจากบ้านเนน แล้วหลังจากนั้นแค่3 เดือนเอง ลูกคนนี้เองก็ถูกรถชนตาย เราจึงเห็นว่าการที่ เราจะต้องรักพระเป็นเจ้ามากกว่ารักมนุษย์เนี่ย ถ้าเขามีกระแสเรียกในการเป็นนักบวช เราต้องยอมเขา ให้เขาได้เป็นลูกของพระเป็นเจ้าในรูปแบบของผู้ที่ถวายตน ข้อที่สองที่พระเยซูเจ้าพูดก็คือ เขาต้องยกกางเขนของตนขึ้นมาแล้วแบก เดินตามพระองค์ไป พี่น้องครับ สังคมของเรานั้น รู้สึกจะ ป่วยมากเลย เมื่อไม่นานมานี้อ่านข่าวเรื่องประเทศญี่ปุ่น ประชาชนหายตัวไปเนี่ย ปีหนึ่งหนึ่งหลายหมื่นคน อย่างเช่น ปี 2017 เนี่ย มีคนหายตัวไปจากครอบครัวจากสังคมของเขาเนี่ย 85,000 คน ส่วนมาก จะไม่เห็นร่องรอย เพราะเขาตั้งใจที่จะให้หายตัวไปเลย เพราะเขาพบกับความทุกข์ยากลำบาก ที่เขาจะต้อง แบกกางเขนตาม หน้าที่การงานของเขาเนี่ย บางคนก็ทะเลาะเบาะแว้งกับครอบครัว จะเป็นสามีภรรยา หรือกับปู่ย่าตายาย หรือการมีปัญหากับลูกๆ และตัดสินใจที่จะหายตัวไปเนี่ย เขาไม่ยอมแบกกางเขนตามพระองค์ และเขาก็ ไม่ทราบว่า ชีวิตหน้าของเขาจะเป็นอย่างไรใช่ไหมพี่น้อง ประการที่3นั้นพระเยซูเจ้าบอกว่า ถ้าเป็นศิษย์ของพระองค์เขาต้องยอมเสียชีวิตของตนเพื่อเห็นแก่พระองค์เขา จึงจะพบชีวิตนั้น เมื่อกี้นี้เราก็บอกว่าเราตายพร้อมกับพระคริสต์เจ้า เราเสียชีวิตเพื่อพระองค์ เพื่อเราจะได้มีชีวิตใหม่ ประการที่4นั้นพระองค์บอกว่า เขาต้องต้อนรับพระเยซูเจ้า และต้อนรับพระบิดา ในบรรดาเพื่อนพี่น้อง คือเราคริสตชนมองเห็นพระเป็นเจ้าอยู่ในตัวของคนอื่น นอกจากเราจะไม่ทำร้ายเขาแล้ว เราก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่ง ในมิสซังของเรานั้นพี่น้องก็ได้ เรียนรู้แล้วว่าการ เดินทางคนเดียวไปหาพระเป็นเจ้านั้นเป็นไปไม่ได้ เราต้องไปกับเพื่อนพี่น้อง ใน BEC เราประชุมกันก็เพื่อเราจะได้มีความ เชื่อความศรัทธามากขึ้น จะได้เห็นพระเยซูเจ้าเห็นพระบิดาในตัวคนอื่นมากขึ้นจริงไหมครับ ประการที่5นั้นพระองค์บอกว่า เขาต้องต้อนรับประกาศกผู้ชอบธรรม และเขาก็จะได้รับรางวัลของผู้ชอบธรรม ก็คือ เราต้องต้อนรับ บรรดา พระสงฆ์ที่เป็นเจ้าวัด เราจะต้องต้อนรับแม้แต่ครูอาจารย์ที่สอนเรา ให้เป็นคนดีเนี่ย แล้วเราก็จะได้รางวัลจากการที่เขา สอนให้เราเดินในทางที่ถูก ประการที่6นั้นพระเยซูเจ้าบอกว่า เมื่อเขาให้น้ำแก้วหนึ่งแก่คนอื่น แม้จะเป็นคนธรรมดาธรรมดา เขาก็จะได้รับรางวัลแล้ว นี่หมายความว่า เมื่อคนอื่นเดือดร้อน เมื่อคนอื่นหิวกระหาย เมื่อคนอื่นหิว เราก็ ให้อะไรเขาบ้าง เพื่อช่วยประทังชีวิต แม้จะไม่สามารถที่จะอุ้มชูเขาทั้ง ชีวิตของเขาหรือว่าครอบครัว แต่ในเมื่อเราให้อะไรได้ ก็ขอให้เราให้เถิดครับ ก็เห็นมีการวางตู้ ปันสุข ก็มาในช่วงของโคโรนาเนี่ย แต่พ่อคิดว่า คำสอนของพระเยซูเจ้าไม่ใช่เฉพาะในเวลาโคโรนาเท่านั้น แต่ตลอดไป คือทุกๆวันนั้น ถ้าเรามีความสามารถที่จะช่วยเหลือใครคนหนึ่ง ให้สามารถ มีความสุขได้ โดยพระองค์พูดง่ายๆก็คือเมื่อเขาหิวน้ำให้น้ำแก้วหนึ่งแก่เขา แล้วเราเองก็จะได้รับรางวัล พี่น้องครับ ราคาค่างวดของการเป็นศิษย์ของพระคริสต์เจ้านั้น มันแพง แต่สวรรค์ที่เราจะได้นั้น มันเป็นราคาที่ ไม่สามารถจะเปรียบ กับความทุกข์ยากลำบากที่เราจะต้องทนในโลกนี้ ก็ขอพระเป็นเจ้าได้โปรดประทานพระพรให้พี่น้อง ได้เป็นศิษย์ที่ดีของพระคริสต์เจ้าตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์